ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรยางพาราทั้งบัตรสีเขียวและสีชมพูปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นปัจจุบัน สง่าเผยราคายางตกต่ำ รอรับช่วยเหลือจากรัฐจะทำได้ทันที สังเวิร์นชี้ สิทธิพิเศษสวัสดิการเพียบเช็คด่วนก่อนตกสำรวจ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกๆท่านค่ะ พระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้บัญญัติให้จัดตั้งกองทุนพัฒนายางพาราเป็นวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนายางพารา โดยผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง และสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งจะต้องขึ้นทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทย ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้ว นายสง่าขันธรรม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิการยางแห่งประเทศไทย หรือบอร์ดเกษตรกร ผู้แทนสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง เผยกับฐานเศรษฐกิจถึงการเปิดรับสมัครการขึ้นทะเบียนการยางแห่งประเทศไทย ในช่วงเวลานี้ที่ให้มีการขึ้นทะเบียน ทั้งเกษตรกรรายที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ และมีเอกสารสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกยท.ต้องให้ขึ้นทะเบียน ยิ่งในช่วงนี้สถานการณ์ราคายางปรับลดดิ่ง หากภาครัฐมีแนวทางช่วยเหลือเยียวยาอะไรต่างๆ จึงให้กยท.เปิดรับสมัครในช่วงนี้ ดังนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ถึงเกษตรกรให้เกษตรกรตรวจสอบข้อมูลทะเบียนได้ด้วยตนเองที่ ตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางพารา ถ้าไม่พบก็ไปขึ้นทะเบียนสาขานั้นเพื่อลงทะเบียนต่อไปค่ะ ด้านนายสังเวิร์น ทวดห้อย กรรมการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า กยท.ให้มีการอัปเดตข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพราะตอนนี้มีเกษตรกรบางคนเสียชีวิตแล้วไม่ได้อัปเดต แล้วลูกหลานที่ขึ้นทะเบียนมาใหม่ก็ไม่ได้อัปเดต การปรับปรุงทะเบียนเป็นไปตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีเช่นการขอทุนปลูกแทน เงินกู้ยืม เงินอุดหนุน สวัสดิการ กรณีเสียชีวิต การฝึกอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน และเพื่อรับประโยชน์ต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล เช่น โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง และโครงการอื่นๆ หากรัฐบาลมีนโยบาย เอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนเจ้าของสวน ผู้เช่าสวนยาง ผู้ทำสวนยาง หนึ่ง แบบคำขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง แบบคบกหนึ่งนะคะ สอง บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนา และลงลายมือชื่อรับรองนะคะ สาม ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนา และลงลายมือชื่อรับรอง สี่ เอกสารหลักฐานที่ดินพร้อมสำเนา และลงลายมือชื่อรับรอง เอกสารเพิ่มเติม กรณีผู้เช่าสวนยางและผู้ทำสวนยาง ห้า สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของที่ดิน ผู้ให้เช่า และลงลายมือชื่อรับรองนะคะ หก สัญญาเช่าที่ดินเฉพาะกรณีผู้เช่าสวนยาง หรือ เจ็ด หนังสือรับรองจากเจ้าของที่ดินแบบ คบกสาม มาดูเอกสารคนกรีดยางกันนะคะ หนึ่ง แบบคำขอขึ้นทะเบียนคนกรีดยางแบบ คบกสอง สอง บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อรับรอง สาม ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อรับรอง สี่ หนังสือมอบอำนาจให้ดำเนินการแทนเจ้าของสวน ขึ้นทะเบียนแล้วจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หนึ่ง สามารถขอรับการส่งเสริมสนับสนุนและความช่วยเหลือเพื่อการปลูกแทนเงินสงเคราะห์สวนยางเดิม สอง สามารถขอรับการส่งเสริมในด้านการปรับปรุงคุณภาพผลผลิต การผลิต การแปรรูปยางพารา ไม้ยางตามวิธีการที่กยท.กำหนดนะคะ สาม ได้รับการจัดสวัสดิการตามที่กยท.กำหนด สี่ ได้รับความช่วยเหลือจากกยท.ในการรวมกลุ่มเป็นสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดข่าวสารที่แอดมินได้มาแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ